เอามาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้มยำปลาค่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเครื่องมีส่ำนี้ก็มีในตู้แน่เนาะพี่น้องเนาะยังทันเอาออกมา ใส่ปลาคอพื้นทองพี่น้อง ตุ่มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มีเห็ดเฟืองแน่พี่น้องพริกใบมะกรูดข่าตะไคร้พี่พี่น้อง เอา ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อน สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ เอามากินข้าวนำกันมื้อนี้พี่น้อง ต้มยำปลาช่อนหรือว่าปลาคอพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ นี่ใส่พี่น้อง อันนี้หัวพี่น้องนี่ แซ่บครับพี่น้องข้าวหอม ข้าวข้าวหอมพี่น้อง อืม อืม อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อืม เหมือนปลาคอเลี้ยงเลยพี่น้องปลาคอตกเบ็ดเนาะ อืม อืมฮ้อนครับ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ย่อจานไทย กินนำกันเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคนใดเข้ามาเบิ่ง อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนพี่น้องมากินข้าวหุงข้าวสวยพี่น้อง หัวไว้ทีหลังพี่น้องเอ้ย กินเนื้อก่อน ตัวละแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ยพอกินได้ ปลาเพิ่นเอามาแต่อ่างทองพุ่นเนาะลูกหลานเพิ่นตกตกเบ็ดได้เพิ่นก็ไปเอาเนาะ บ่แม่นปลาเลี้ยง โอ้ฮ้อนพี่น้อง น้ำตาแตกเลยฮ้อนหลาย หิวข้าวพี่น้องเลย สดความฮ้อนได้จั่งแซ่บ อืม ใส่พี่น้อง ใส่ปลาค่อ ขังไว้มื้อสองมื้อ บ่มีขี้เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ไส้ล้วนๆ อืม เว้าจาคำใดไป บ่ถูกขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ กินน่าสิบ่เป็น สัมมาคารวะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อื้อหือ น้ำซุปน้ำต้มยำสุดยอดเลยพี่น้อง เปรี้ยวๆนัวๆส้มๆจักหน่อย อืม มื้อนี้บรรยากาศร้อนพี่น้องเอ้ย คือบ่ร้อน โอ้ข้าวจานมันใหญ่สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กินอยู่หม้องเก่าพี่น้องเอ้ย สากก็อยู่ข้างหลังก็หม้องเก่า แต่อาหาร เปลี่ยนไปคุมื้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ ทุกวันทุกมื้อที่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยอิ่ม อิ่มไหมครับ กินข้าวสดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กล้องก็บึบบับบึบบับเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะพี่น้อง โทรศัพท์เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าพาเบื่อกันนะ มีไผสนับสนุนเนาะ เฮ็ดเองผู้เดียว เงินต้นทุนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย สิซื้อกล้อง เฮ็ดไปนะพี่น้องเอ้ย เริ่มอิ่มข้าวแล้วพี่น้องหาอะไรกินของยีดอก อืม น้ำเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าหอมดีแบบ อยากมีข่าพี่น้องเลยได้กินข่าหลายๆ <laughs> อืม เออ เดี๋ยวสองสามตอนสุดท้ายพี่น้อง ตัวใหญ่ได้กับกลางได้กันอยู่พี่น้อง ฮะเป็นคนบ่มีค่ากินข่าหลายๆจะได้มีค่า เอามากินซื่อๆบัดนี้พี่น้องข้าวก็บ่เบิดบัดนี้ นี่ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย คันซื้อตามร้านค้าที่เขาขายนำตลาด บ่ต่ำกว่าสองร้อยสี่สิบพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ใกล้ๆลาดพร้าว อยากบอกได้เด้อพี่น้อง ข่า เหนียว เนื้อขาวเลยพี่น้อง เปื่อยครับ ต้มเปื่อยพี่น้อง อืมน้ำต้ม อืม มันเหลือหัวมันนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง แค่หัวมันจะหวานพี่น้อง เอาไป เปิดหน้ามัน อืม โคตรแซ่บเลย อืม พี่น้องเนี่ยนะวันนี้พี่น้อง อืม หืมหัวปลาช่อนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย พังผืดเอาออกพี่น้อง ปลาในกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาลง เอาลงแล้วอย่าฟ้าวคนเด้อพี่น้อง ให้หม้อเดือดๆจนว่ากะว่าปลาสุกแล้วพี่น้อง จะมาตักน้ำคาวออกพี่น้อง แล้วปลาสิบ่คาวเลยพี่น้องเอ้ย เอาลงปุ๊บนี่หม้อมันก็สิเซาฟดแม่นบ่พี่น้อง เซาเดือด แล้วเราไปคนมันแฮ่งสิคาวพี่น้อง น้ำคาวมันก็สิแตกออก พอดีหม้อปิดปิดฝาไว้แล้วก็ต้มเดือดเดือดพี่น้องเอ้ย เอามาลง เอาลงเทื่อละเทื่อละชิ้นเทื่อละตอนแฮ่งดีพี่น้องเอ้ย หายากเด้อปลาสิคาวบัดนี้ แล้วจั่งมาตักหมวดอ่าน้ำคาวอยู่หน้ามันออกเนาะ กะว่ามันสุกแล้ว จั่งคนได้พี่น้องเอ้ย บ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้อันนี้อีหลี พิสูจน์มาอีหลีจึงบอกต่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นคนเฮ็ดกินเก่งหรอกพี่น้อง แต่ลองด้วยตัวเองเนาะ ถึงรู้ อื้อ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวสีนูอินดี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยบัดนี้